สวัสดีครับผมจันป๊อปมเกษตรกำแพงแสน เหรียญที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านกำลังจะได้ชมณเวลานี้เป็นเหรียญใบขี้เหล็กปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ออกที่วัด กำแพงแสนนะครับสมัยที่หลวงปู่ยังอยู่วัดกำแพงแสนนะครับปัจจุบันหลวงปู่แผ้วปวโรจะอยู่ที่วัดรางหมันนะครับ เหรียญใบขี้เหล็กปีสองห้า สี่เจ็ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงตะไบเต็มห่วงนะครับเลี่ยมทองนะครับสั่งทำนะครับ เหรียญนี้ เป็นตะไบเต็มห่วงนะครับก็ดูตรงนี้ นะครับ แสงไฟอาจจะ นิด เดี๋ยวผมขยับไฟนิดหนึ่งนะ อ่าเหรียญนี้ตะไบเต็มห่วงนะครับนี่การดูตะไบเหรียญก็ดูจากตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ตะไบเต็มห่วงนะครับ แล้วก็เส้นขอบพิมพ์อะไรมีหมดนะครับเหรียญสวยรุ้งนะครับอ่ามีรุ้งอันนี้ก็จะเป็นคราบมือนี่เหงื่อผมนะอันนี้เช็ดออกนะครับ ไม่ใช่ว่าติดกับเหรียญนะไม่ใช่นะครับ อ่าเหรียญมีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็เหรียญนี่มีตัวหนังสือไหลด้วยตรงนี้นะครับตัวหนังสือไหล นะครับลุงลุงนะครับเนี่ยผิวลุงลุงเนี่ยผิวลุงลุงนะครับ องค์นี้เปิดให้บูชาในราคานะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเปิดในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเหรียญสวยๆหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สาม สาม ห้า สี่ เก้า นะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ